เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมปั๊มน้ำ Grundfos เวลาที่จะติดตั้งใช้งานและเปิดปั๊มมาจะพบคราบน้ำที่ตกค้างอยู่ในตัวปั๊มหรือว่าเป็นคราบเหมือนสนิม วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับปั๊มน้ำ Grundfos นะครับเมื่อท่านเนี่ยสั่งซื้อปั๊มน้ำ Grundfos ไปเพื่อที่จะนำไปใช้งานนะครับผมตอนที่ท่านเนี่ยมีการจะติดตั้งปั๊มน้ำแล้วเปิดผนึกทางด้านทางดูดและทางส่งออก หลังจากนั้นเนี่ยท่านจะมองเห็นหรือว่าพบว่ามีคราบน้ำหรือว่าเป็นคราบสนิมนะครับผมที่อยู่ภายในตัวปั๊มนะครับทางผมจะเรียนชี้แจงดังนี้นะครับปั๊มน้ำ Grundfos ทุกตัวนะครับจะส่งออกจากโรงงานเพื่อไปจำหน่ายทั่วโลกจะมีการ test ทุกตัวเป็นมาตรฐานของ Grundfos เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าปั๊มน้ำที่จะส่งออกไปจำหน่ายและใช้งานไม่มีการรั่วซึมนะครับดังนั้นขอชี้แจงว่าตัวคราบน้ำและสิ่งสกปรกเกิดจากการ test ปั๊มนะครับไม่ได้เกิดจากการที่เป็นของมือสองแล้วนำมาจำหน่ายใหม่นะครับทั้งนี้เครื่องสูบน้ำ Grundfos รับประกันสินค้าเพื่อความมั่นใจในการใช้งานนะครับหากมีข้อสงสัยต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเข้ามาทางบริษัท Minsen หรือเข้ามาคอมเมนต์ท้ายคลิปนี้ได้นะครับ